ถ้าคุณอยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์นะครับ เวลาคุณคุยกับลูกค้าเนี่ย คุณอย่าพูดคำว่าช่วยซื้อผมหน่อยได้ไหม เหตุผลเพราะว่าอะไร คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราขายของเนี่ย มันเหมือนกับการที่เรากำลังเล่นเกมอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับ และถ้าคุณอยากเป็นคนที่ชนะในเกมนี้นะครับ คุณจะต้องเป็นคนที่คุมเกม วิธีการคุมเกมคืออะไร คุณต้องทำให้ลูกค้าอยู่ในเกมของคุณ อ้าว คุณโอบี้ แล้วมันต้องทำยังไงล่ะ คุณทำยังไงก็ได้ครับ ให้ลูกค้าน่ะง้อซื้อของคุณ อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย คุณจะส่งของให้ผมตอนไหน ผมต้องจ่ายเงินแบบไหน ผมจะได้ของวันไหน คุณต้องทำให้ลูกค้ามีอารมณ์แบบนี้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณบอกลูกค้าว่าช่วยซื้อของผมหน่อยได้ไหม ให้คุณลองคิดกลับกันนะครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าเนี่ย ไอ้คำพูดว่าช่วยซื้อของผมหน่อยได้ไหมเนี่ย คุณจะคิดว่าสินค้านั้นเป็นยังไง ธรรมชาติของคนเราเนี่ย เวลาจะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ มันมีใครบ้างที่ต้องการของที่มันไม่ดี มันอยากได้ของดีด้วยกันหมดทั้งนั้นนะครับ แล้วไอ้การที่มีคนมาขอให้เราซื้อของเนี่ย ความหมายของมันคือสินค้านั่นน่ะ มันเป็นสินค้าที่มันไม่ดี ถูกไหม ถ้าเป็นสินค้าที่มันดีจริงๆอ่ะ ใครๆก็ต้องแย่งกันซื้อ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ร้านอาหารที่มันอร่อยน่ะ มันจะมีคนต่อคิวเพื่อที่จะกินร้านอาหารร้านนั้นถูกไหมครับ สินค้าไหนที่ดีเนี่ย กว่าคุณจะได้มันมานะ คุณจะต้องต่อคิว จะต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากยากลำบากนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าคุณไปเที่ยว คุณหิวข้าว แล้วคุณไม่รู้ว่าแถวๆนั้นอ่ะ มันมีร้านไหนที่มันอร่อย แล้วบังเอิญคุณไปตรงที่มีร้านข้าวติดๆกัน สี่ห้า ร้านเนี่ย ในห้าร้านเนี่ย คุณจะเลือกกินร้านไหน ระหว่างร้านที่มีคนนั่งกินอยู่แล้วเยอะๆ กับร้านที่ไม่มีคนนั่งกินเลย คุณจะเลือกกินร้านไหน คือธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะชอบทำอะไรที่มันตามๆกันครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสินค้าบางแบรนด์เนี่ยเขาถึงโฆษณาบอกว่าสินค้าของเขานะมียอดขายอันดับหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าไอ้คำว่ายอดขายอันดับหนึ่งอ่ะมันทำให้ยอดขายเขาดียังไงล่ะครับ คือไม่รู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย แต่ถ้ายอดขายอันดับหนึ่งเนี่ย มันหมายความว่ามันต้องมีคนน่ะแย่งกันซื้อของเขา ต้องการของเขา อยากได้ของเขา ธรรมชาติของคนเราอ่ะมันต้องการของดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไปขอให้ใครซื้อของเนี่ย มันบอกไกลๆว่าสินค้าของคุณอ่ะมันไม่ดีก็เลยไม่มีใครอยากได้ คุณเลยต้องไปขอให้คนอื่นช่วย สิ่งที่ผมพูดไปคุณไม่ต้องเชื่อนะครับ ไม่ต้องเชื่อเลย ให้คุณลองไปขายของให้กับเพื่อนคุณสักสิบคนน่ะ คุณไปพูดประโยคนี้นะว่า เฮ้ย ช่วยผมซื้อของหน่อย โอเค คุณอาจจะขายได้ประมาณครั้งสองครั้งแรกเนี่ย แต่ครั้งที่สามเนี่ย คุณไปเจอหน้าเพื่อนน่ะ เพื่อนเมินหน้าหนีเลย ถ้าใครลองทำแล้วนะครับ ลองพิมพ์บอกผมหน่อยว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เพราะว่าคนเราอ่ะไม่ชอบถูกใครมาบังคับขายของ แต่ชอบซื้อของด้วยตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ คุณต้องหลีกเลี่ยงคำว่า ช่วยผมซื้อของหน่อย ไม่ว่าจะเป็นในแชทหรือว่าคุยกันต่อหน้านะครับ อ้าวคุณโอบี้ถ้าไม่ให้พูดแบบนี้แล้วจะให้พูดแบบไหน จะมีประโยคนึงนะครับที่คุณเห็นผมพูดบ่อยๆ เวลาอัดคลิปเนี่ยผมจะขึ้นต้นด้วยความต้องการของลูกค้าก่อน หรือปัญหาของลูกค้าก่อน แล้วตามด้วยสินค้านี้นะช่วยคุณได้ สินค้านี้นะแก้ปัญหาได้ สินค้านี้นะทำให้คุณเป็นแบบนี้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณอยากมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่ง เท่าตัวด้วยออนไลน์ ผมช่วยคุณได้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ตลอด สิบ ปีที่ผมทำธุรกิจมาลูกค้าผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากออนไลน์ ผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า หนึ่งแสน คน ผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์